วันนี้จะพาไปรู้จักกับเทคโนโลยีระดับโลก หุ่นยนต์ฝึกเดินจะเป็นยังไงไปดูกันนะครับ ตัวนี้เนี่ยคือหุ่นยนต์ฝึกเดินนั่นเอง ซึ่งหุ่นยนต์นะครับก็จะช่วยในการเคลื่อนไหว อย่างที่ทุกคนรู้หุ่นยนต์จะมีมอเตอร์ มอเตอร์เนี่ยจะอยู่ตามตำแหน่งข้อต่อของเรานะครับ ปัจจุบันนะครับเทคโนโลยีในการให้คำสั่งเนี่ยเริ่มพัฒนาและเปลี่ยนแปลงไปเหมือนกัน หุ่นยนต์ในยุคปัจจุบันเนี่ยต้องมีคำสั่งจากการเคลื่อนไหวของคนใช้ก่อน หรือคนป่วยที่กำลังฝึกก่อน ตัว Free Walk เนี่ยรับสัญญาณจากการถ่ายน้ำหนัก ถ้าคนไข้ไม่ถ่ายน้ำหนัก หุ่นยนต์จะไม่สั่งการไม่ทำงาน ไม่ยกก้าวนะถ้าคนไข้ถ่ายน้ำหนักได้น้อย อาจจะจำเป็นต้องมีนักกายภาพบำบัดคนที่ให้การช่วยเหลือดูแล แล้วก็ให้การฟื้นฟูในครั้งนั้น ช่วยถ่ายน้ำหนักเพิ่ม เดี๋ยวผมจะบอกอีกทีหนึ่งว่าราคาหุ่นยนต์เนี่ยตอนนี้ในท้องตลาดอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ ไปกันต่อนิดนึงนะครับ ลักษณะของหุ่นยนต์เนี่ยเราจะเห็นว่ามีทั้งสองข้างเลยทั้งซ้ายและขวาเนาะต้องบอกว่าเวลาหุ่นยนต์พาเคลื่อนไหวอะมุมการเคลื่อนไหว องศาการเคลื่อนไหวเนี่ยจะเหมือนเดิมเท่าเดิมเป๊ะๆเลย เพราะว่าหุ่นยนต์เนี่ยได้รับการติดตั้งโปรแกรมเนาะเขาก็ setting ว่าต้องเคลื่อนงอเข่าเท่าไหร่ ต้องเคลื่อนงอสะโพกเท่าไหร่ ต้องก้าวไปสั้นหรือยาวเท่าไหร่ ซึ่งอันนี้คือข้อดีที่หุ่นยนต์ได้เปรียบมากกว่านักกายภาพบำบัดละกัน ถ้านักกายภาพเป็นคนช่วยเนี่ยการเคลื่อนไหวหรือแรงที่ให้ที่ยังไม่เสถียรยังไม่สม่ำเสมอ ยังไม่เหมือนกันทุกครั้งเนี่ยหุ่นยนต์ก็จะได้เปรียบในเรื่องนี้ เพราะทุกๆก้าวเหมือนกันหมด เท่ากันหมด ทุกมุม ทุกการเคลื่อนไหวของข้อต่อ แล้วก็ระยะการก้าวจะเท่ากันหมดนะ อันนี้คือประโยชน์เลย การเรียนรู้กับการเคลื่อนไหวเดิมๆซ้ำๆและเหมือนเดิมเนี่ยจะทำให้การฟื้นฟูในสมองเกิดขึ้นได้เร็วกว่า แต่ว่าการใช้หุ่นยนต์ก็ต้องมาคู่กับนักกายภาพบำบัดที่ต้องคอยกระตุ้นเนาะแล้วก็ recheck การเคลื่อนไหวของคนไข้ไปด้วยกัน หุ่นยนต์ยังมีประโยชน์อีกอย่างหนึ่งก็คือคนไข้ที่เดินไม่ได้เลย หรือว่าไม่เคยเดินเลยเนี่ยเขาจะมีความมั่นใจกับตัวนี้ และตัวนี้จะพาเขาเดินได้ อันนี้ช่วยได้เยอะมากนะกับการเติมเต็มเรื่องกำลังใจ เติมเต็มเรื่องความรู้สึก ถัดไปข้อเสียบ้างดีกว่า ข้อเสียหลักๆก็คือการราคาสูงอยู่ ถึงแม้จะต่ำลงมาแล้วนะ เมื่อก่อน หกเจ็ดพัน นะครับ ตอนนี้ถูกลงมาแล้ว แต่ก็ยังเรียกว่าแพง เพราะว่าพอแพงเสร็จทำให้ความถี่หรือการใช้บริการต่อเนื่องเนี่ยก็น้อยลง อีกข้อเสียหนึ่งก็คือเรื่องการใช้หุ่นยนต์เนี่ยต้องประกอบข้างซ้ายและข้างขวา เพราะฉะนั้นในคนไข้สโตรกนะ บางคนอาจจะรู้สึกแปลกๆ รู้สึกขัดๆ รู้สึกไม่เป็นธรรมชาติ คนไข้สโตรกบางทีครับข้างหนึ่งอ่อนแรง อีกข้างหนึ่งดีเนาะ ส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้นะครับทำให้เวลาเดินเนี่ยข้างแข็งแรงเราก้าวเองได้ เรามีมุมและการเคลื่อนไหวของเรา แต่เราก็ถูกหุ่นยนต์ควบคุมนะครับ บางคนก็ปรับตัวได้ บางคนรู้สึกคืนๆขัดๆแล้วไม่ชอบก็มีเหมือนกัน ความเหมาะสมนะ จริงๆหุ่นยนต์ก็เน้นสำหรับคนไข้กลุ่มอัมพฤกษ์อัมพาตนะครับ จริงๆไม่ว่าจะเป็นแบบครึ่งซีกหรือครึ่งท่อน ครึ่งซีกคือแขนข้างเดียวขาข้างเดียวกัน นี่คือครึ่งซีกซีกขวา ซึ่งอันนี้ก็คือกลุ่มคนไข้สโตรก คนไข้โรคหลอดเลือดสมอง หรือว่าครึ่งท่อน ครึ่งท่อนก็คือขาสองข้างนะครับ หรือว่ามาถึงเอว หรือว่าสูงไปกว่านั้น หุ่นยนต์เนี่ยก็ช่วยได้ แล้วก็จะช่วยได้ดีโดยเฉพาะในคนไข้อัมพาตครึ่งท่อน ถ้ามีโอกาสได้ใช้ก็อยากให้ลอง ถ้าพอมีกำลังทดลองดู ถ้ามันไม่เข้ากับเราแค่สิบครั้งแล้วพอแล้ว